สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงการตั้งค่าต่างๆนะครับ ในตัวเจ้า Infinix Note 10 Pro นะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนถามมา เป็นคำถามเช่น การบันทึกหน้าจอ การตั้งค่า การดูหน่วยความจำว่าตั้งแต่เริ่มต้นมันจะเหลือหน่วยความจำเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับแรม 8 ROM 128 จิกนะครับ ว่ามันเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ Memory Card มันสามารถใส่ได้เท่าไหร่ ผมจะเอาคำถามทั้งหมดนะครับ หรือว่าการตั้งค่าทั้งหมดใส่ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะไม่ให้ดูการตั้งค่าก่อนว่าการตั้งค่านะครับ มันเป็นยังไงบ้าง ผมจะให้ดูตรงระบบก่อนนะ ระบบนะครับ ผมจะเข้าไปตรงโทรศัพท์ของฉันนะครับ แรม 8 ROM 128 จิกนะครับ มันจะมีบอกต่างๆว่าหน้าจอเท่าไหร่นะครับ หน่วยความจำตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถดูได้ครับ ผมจะให้ดูนะครับ หน่วยความจำนี่ครับ อันนี้คือหน่วยความจำผมนะครับ เห็นไหมครับว่าแรมนะครับ ถ้าผมเคลียร์แรมปั๊บ มันก็สามารถแบบเพิ่มขึ้นครับ ตรงนี้นะครับ ผมใช้ได้คือ 79 นะครับ ผมใช้ไปคือ 37% แล้วของหน่วยความจำนะครับ ก็คือผมโหลดเกม ROV PUBG Genshin Impact แล้วก็นี่ครับ ผมโหลดนี่ให้ดูเลย นี่ Free Fire ROV Genshin Impact PUBG Mobile แค่นี้แหละครับ ก็กินไปประมาณเยอะแล้วครับ แต่เหลืออยู่ 79 จิกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับในการใช้งานนะ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้กินหน่วยความจำมากเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องนะ แล้วผมจะพูดถึงการแสดงผลนะครับ นี่ผมตั้งค่าเป็นสูงสุดแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันแสงสว่างมันไม่ค่อยสีสันแบบพุ่งออกมาครับ ทำให้แบบผมต้องปรับ 100% ตลอดเลยครับ ถ้าผม drop ปั๊บแสงหน้าจอมันมองไม่ค่อยเห็นครับ ดังนั้นผมจึงเปิดไว้ครับ หมวดมืด ธีมมืด สีมืดมันก็มีนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นี่ไงครับ อันนี้สีมืด แล้วก็สามารถมีหมวดหน้าจอนะครับ จะปรับเป็น 60 เฟรม หรือว่า 60 เฮิรตซ์ 90 เฮิรตซ์ ก็สามารถปรับได้ครับ ขนาดฟอนต์ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ เลยครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ผมใช้มาก็ธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้อึดมากมายครับผม ในส่วนของการใช้งานนะครับ พวกตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หมวดเกมเราก็สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็มันสามารถตั้งค่าได้ปุ่มย้อนกลับเลยครับ เราก็สามารถสั่งได้ เช่นตัวนี้ผมลากขึ้นมาครับ มันจะมีปุ่มด่วนให้เราครับ เพิ่มมากขึ้น สมมติผมจะเอาตรง IG นะครับ ก็แตะ1ครั้งเห็นไหมครับ มันจะไปตรง IG ให้เราเลย แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะไม่มีปุ่มกดปุ่ม back ปุ่มอะไรใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงไหนนะครับ ไปตรงตั้งค่าครับ แล้วไปตรงคำว่าการนำทางระบบครับ นี่เลย มันจะมีให้เรานะครับ ว่าให้เราเลือกว่าจะเป็นปุ่มนำทางระบบไหม มันจะมีนะ นี่เลยครับ Wi-Fi รองรับคลื่น 5G นะครับ นี่ผมก็เชื่อมต่อเสถียรอยู่ครับในการเชื่อมต่อนะ Hotspot แล้วก็พวก OTP OTG เนี่ยก็สามารถเอา USB ในเมาส์ครับ แฟลชไดรฟ์หรือว่าคีย์บอร์ดสามารถต่อได้นะ การแสดงผลหน้าจอก็เหมือนเดิมครับที่ผมเคยบอก การสั่นและเสียงเราก็ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ส่วนมากผมไม่ตั้งค่าอะไรมากครับ ผมใช้ธีมเหมือนเดิมครับในการตั้งค่า และหมวดนี้ก็มีครับ Game Zone เกมไหนเราเล่นมันก็จะมีครับ กล้องก็เหมือนกันครับ กล้องมันจะมีหมวด AI Cam แล้วก็หมวด Beauty หมวดรูปบุคคล นี่ครับ ก็ธรรมดาครับ การตั้งค่ากล้องก็เหมือนกัน ปรับได้สูงสุด 4K 3 4K นี้ครับ แล้วก็ 1080p ก็สามารถถ่ายได้ อันนี้คือ 4K นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถ่ายได้ถึง 4K นะ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็สามารถดูการรับประกันของโทรศัพท์มือถือเราได้จากแอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับ ก็มีอะไรมากครับการตั้งค่านะครับ แล้วก็บางทีมันไม่แจ้งเตือนนะครับ พวก LINE พวกอะไรอาจจะรอซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ การเล่น Facebook การเล่น IG อย่างเงี้ยครับ ก็ไหลลื่นปกติดีครับ เห็นไหมครับ ก็ไหลลื่นดีครับ ไม่มีอะไรมากมาย ในส่วนการตั้งค่านี้ผมไม่ค่อยตั้งค่าอะไรมากมายครับ ผมตั้งค่าแค่กดปุ่ม back กดปุ่มแบบสไลด์ปิดอย่างเงี้ยครับ ผมตั้งค่าแบบนี้ครับ ผมไม่ค่อยตั้งค่าอะไรมากครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำการตั้งค่าเพียงเท่านี้แหละครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ